รอบวันทันข่าวกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น วันนี้อยู่กับดิฉันฉัตรชนกเสียงใสค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ ตำรวจค่ะแจ้งข้อหาสาวสองชาวฟิลิปปินส์สองราย และมีการแจ้งผ่านสถานทูตไทยแล้วนะคะ ไม่ติดใจเอาความแชมป์หลังยอมจบไกล่เกลี่ยค่ะ บรรยากาศที่สถานีตำรวจนครบาลลุมพินีค่ะ พลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า เปิดเผยความคืบหน้าคดีเหตุทะเลาะวิวาทของสาวประเภทสองชาวไทย และก็สาวประเภทสองชาวฟิลิปปินส์ค่ะ ภายในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ดทับหนึ่ง โดยระบุค่ะว่าในส่วนของคดี ตอนนี้มีการแจ้งข้อหา สาม ราย ประกอบด้วยคนไทย หนึ่ง ราย และสาวสองชาวฟิลิปปินส์ สอง รายค่ะ ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย ทั้งนี้นะคะ มีการระบุตัวตนของชาวฟิลิปปินส์ได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งรายอยู่ระหว่างติดตามตัว เบื้องต้นค่ะ สาววายยังคงอยู่ในไทย ตำรวจเตรียมขอศาลออกหมายจับฟิลิปปินส์รายนี้แล้ว เนื่องจากไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง สำหรับกรณีของนายแชมป์ผู้ต้องหาคนไทยค่ะ ได้แจ้งข้อหาและประกันตัวไปแล้ว จากการประสานกับทางเอกอัครราชทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย และผู้เสียหายชาวฟิลิปปินส์ค่ะ ได้ยื่นขอเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย เพราะไม่ได้ติดใจที่จะดำเนินคดี ทั้งนี้ค่ะ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้ายืนยันว่าไม่มีตำรวจรับส่วยแน่นอน และการเข้ามาของชาวฟิลิปปินส์ระบุว่าเป็นนักท่องเที่ยว ซึ่งสามารถอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ สามสิบ วัน ทั้งนี้ค่ะก็ต้องมีการตรวจสอบว่าสาวสองชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเพื่อท่องเที่ยว หรือประกอบอาชีพอะไร ถ้าใครมีข้อมูลก็ยินดีค่ะ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าระบุค่ะว่า ถ้าออกนอกประเทศไปแล้วก็มีขั้นตอนตามกฎหมาย สามารถดำเนินคดีได้ อยากให้มั่นใจในกฎหมายของประเทศไทยค่ะสภาเดือดกันอีกแล้วค่ะรอบนี้ เพื่อไทยกับก้าวไกลค่ะ โต้แย้งกันเรื่องทำหน้าที่ของปฏิพัฒน์ถึงขั้นจี้ให้ลาออกกันเลยทีเดียว นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานค่ะ รองประธานสภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรว่าในสัปดาห์หน้า ตนเองจะเรียกประชุมวิปรัฐบาล วิปฝ่ายค้าน และก็ผู้แทนคณะรัฐมนตรี หารือร่วมกันเพื่อพิจารณาร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินค่ะ พร้อมยืนยันค่ะว่าการทำหน้าที่ของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรของแต่ละคนแล้วแต่ดุลพินิจของประธานและก็รัฐบาล หลังสสพรรคเพื่อไทยค่ะ ได้ลุกขึ้นอภิปราย แสดงความไม่พอใจต่อการทำหน้าที่ของนายปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าวันนี้สภาเดือดอีกแล้ว หลังจากที่นายชัยวัฒนาสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยค่ะ ได้ใช้สิทธิ์ลุกขึ้นหารือต่อการทำหน้าที่ของหมออ๋องนายปฏิพัฒน์เพราะว่าไม่เห็นด้วยที่หมออ๋องเนี่ยถือตัวแทนเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติบุกทำเนียบรัฐบาลซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดอำนาจหน้าที่ให้ดำเนินกิจการของสภาให้เป็นไปตามข้อบังคับ วางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ แต่จากการกระทำดังกล่าวค่ะ เป็นการกระทำที่ไม่ปรากฏมาก่อนและก็ไม่สมควร จนทำให้นายณัฐวุฒิบัวประทุมค่ะ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ลุกขึ้นประท้วงนายชัยวัฒนาที่หากเห็นว่านายปฏิพัฒน์เนี่ยใช้อำนาจล้นเกิน หรืออาจมีองค์กรอิสระอื่นใช้อำนาจล้นเกินสภา ก็ขอให้เสนอญัตติเพื่อให้สสเนี่ยมาช่วยกันพิจารณาค่ะ จากนั้นค่ะนายธีรชัยแสนแก้ว สสอุดรธานีพรรคเพื่อไทยค่ะ ก็ได้ลุกขึ้นอภิปรายในแต่ระหว่างนั้น นายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์เนี่ย สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะก็ได้ลุกขึ้นประท้วงให้นายพิเชษฐ์ที่ทำหน้าที่ประธานในการประชุม เดินหน้าเข้าสู่วาระการประชุม จนทำให้นายธีรชัยค่ะไม่พอใจ แล้วก็เรียกร้องให้นายปฏิพัฒน์เนี่ยลาออก เพื่อรักษาศักดิ์ศรีเข้าตามตรอกออกตามประตู ให้ได้รับการต้อนรับอย่างดีในการประสานงานค่ะ เพราะการไปทำเนียบดังกล่าวเนี่ยเป็นการโคจรไปไม่มีใครมาต้อนรับ ก่อนที่นายประเสริฐพงษ์นะคะ จะลุกขึ้นประท้วงอีกครั้งค่ะจนทำให้นายธีรชัยไม่พอใจ แม้นายพิเชษฐ์นะคะ จะปิดไมโครโฟนแล้ว ก็ยังตะโกนลั่นก่อนที่นายพิเชษฐ์ค่ะ จะเรียกเจ้าหน้าที่ แล้วก็สั่งให้นายธีรชัยเนี่ยหยุดการอภิปรายแล้วก็นั่งลง เพื่อเดินหน้าเข้าสู่การประชุมตามปกติค่ะ ไปดูบรรยากาศความเดือดในสภากันค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเดือดกันบ่อย สงสัยอากาศร้อน
ผมบอกเลยนะครับ
เอาแล้วนะ
เพราะฉะนั้นนี้นายกก็ไม่ได้มา
ประท้วงท่านประธานครับ
ไม่มีใครต้อนรับอย่างน้อยก็ต้องรองนายกรัฐมนตรีมามาต้อน
พอแล้วครับ ท่านท่าน เอาละท่านที่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ครับท่าน ควบคุมฮะ
กฎหมายของใคร
อ่า เอาละครับ เอาแล้วนะครับ ครับครับครับท่าน ครับครับท่านท่านพอละพอละท่านพอละพอละพอสมควรแล้วนะครับท่านท่านท่านนั่งลงผมไม่อนุญาตท่านครูมณิษฐ์ละ พอแล้วครับท่าน คือท่านท่านจะฟังผมไหม ท่านจะฟังผมไหมเจ้าหน้าที่ครับ ท่านท่านจะหยุดไหม ท่านธีรชัยจะหยุดไหม ท่านหยุดพูดไหม ท่านจะหยุดพูดไหม ท่านนั่งลงครับผมไม่ให้ผมไม่อนุญาตท่านครูมณิษฐ์แล้วนะครับ
พักความเดือดกันบ้างค่ะ พุทธศาสนิกชนค่ะ ฮือฮา เมื่อทางเพจสำนักงานพระพุทธศาสนาเปลี่ยนไป เพราะว่าโดนแฮ็กค่ะ ปล่อยคลิปวิวรัวๆ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเพจ Facebook ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งมีผู้ติดตามเกือบ หกหมื่น คน ได้มีการโพสต์คลิปลามกอนาจารรัวๆค่ะ จนสร้างความตื่นตกใจให้กับผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก ต่อมาค่ะ เว็บไซต์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ออกมาชี้แจงว่า ขณะนี้เพจ Facebook ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ถูกผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาแทรกแซงค่ะ หากมีความเคลื่อนไหวในเพจหลังจากนี้ไม่ใช่การดำเนินการจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแน่นอน โดยท่านเนี่ยสามารถติดตามข่าวสารในที่เว็บไซต์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ ปิดท้ายกันที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานค่ะ เตือนระวังทองปลอมระบาดหนัก หลังพบว่าราคาเนี่ยพุ่งปี๊ดพบผสมโลหะเทคนิคใหม่ หลังร้านดังค่ะสูญเงินกว่า แปด ล้านบาทพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ค่ะ ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน ร่วมกันแถลงข่าวเตือนภัยผู้ประกอบการร้านค้าและก็ประชาชน กรณีการพบความปลอมแปลงโลหะของทองคำรูปแบบใหม่ค่ะ ซึ่งใช้วิธีการนำโลหะอื่นมาเจือปนกับโลหะทองคำทำให้ทองคำค่ะมีลักษณะเหมือนทองคำแท้ แต่มีน้ำหนักแล้วก็มูลค่าต่ำกว่าทองคำแท้ ตัวอย่างพฤติการผู้ต้องหาที่เกิดขึ้นค่ะ คือคนร้ายได้นำทองคำแท่งประมาณ สอง กิโลกรัมมาขายให้ร้าน บริษัทห้างทองแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งก่อนทำการซื้อขายนั้น ทางบริษัทได้ทำการตรวจสอบแล้วเบื้องต้น กับร้านตรวจสอบทองคำผลการตรวจสอบของทองคำทั้งหมดนะคะ ผ่านการตรวจสอบเปอร์เซ็นต์ได้ตามมาตรฐานที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านทองเนี่ยจึงรับซื้อไว้ในราคาประมาณ สี่ ล้านบาท ต่อมาผู้ต้องหาได้นำทองคำแท่งค่ะจำนวนประมาณ สอง กิโลกรัมมาขายอีกครั้ง ซึ่งทางร้านเนี่ยก็ได้ทำการตรวจสอบผลที่ออกมาค่ะ ก็ยืนยันว่าเป็นทองคำตามมาตรฐานเช่นเดิม โดยรับซื้อไว้ในเงินสดจำนวนประมาณ สี่ ล้านบาท จากนั้นค่ะทางร้านก็ได้ตรวจสอบทองคำที่ได้ติดต่อกลับมาที่บริษัทของห้างทอง เพื่อแจ้งว่าทองที่รับซื้อไว้ในครั้งแรกอ่ะ เมื่อนำไปหลอมเพื่อแปลงรูปเป็นทองแล้วไม่สามารถนำขึ้นมาเป็นงานได้ เนื่องจากเปลาะแตกหัก ซึ่งไม่ใช่ทองมาตรฐาน มีอัตราส่วนทองบริสุทธิ์เจือปนต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ บริษัทห้างทองจึงทราบว่าถูกหลอกลวง ผลการตรวจพิสูจน์ของกลุ่มงานตรวจเคมี ฟิสิกส์ กองพิสูจน์หลักฐานกลางค่ะ พบว่า โลหะที่ใช้ผสมกับโลหะทองคำเป็นธาตุโลหะรีเนียม และก็ทังสเตน ซึ่งไม่สามารถใช้เทคนิคพื้นฐาน เช่นหยดกรดหรือว่าเผาไหม้ หรือใช้เครื่องมือเอ็กซเรย์ขนาดเล็กในการตรวจวิเคราะห์เจอได้ จำเป็นต้องใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงในการตรวจพิสูจน์ นั่นก็คือเครื่องมือ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ค่ะ ที่ตั้งค่าให้ตรวจจับวัตถุโลหะรีเนียม และก็ทังสเตนจึงจะรู้ ก็เลยอยากเตือนภัยประชาชนค่ะว่า ขณะนี้มูลค่าทองคำบาทละกว่า สามหมื่นห้าพัน บาท การที่ประชาชนจะไปซื้อทองคำ และก็ร้านทองที่รับซื้อทองโรงรับจำนำเนี่ย ขอให้ไปซื้อที่ร้านที่มีความน่าเชื่อถือได้ เนื่องจากปัจจุบันค่ะ มิจฉาชีพเนี่ยได้เปลี่ยนรูปแบบไปไกลมาก บอกได้เลยนะคะว่าทองคำเนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างสูงค่ะ อยากจะให้ทุกคนนะคะระมัดระวังกันให้ดีค่ะ หากมีประเด็นไหนที่น่าสนใจเพิ่มเติม เราจะมาพูดคุยกันอีกครั้งค่ะ